ครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาหาแนวทางไปฝากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็มาหาคุณพ่อสำลีครับได้ข่าวว่าเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ครับผมก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเพิ่นหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมอ่างวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้วเนาะครับเดี๋ยวมาฟังแนวทางนำกันครับแล้วก็อ่าซอยกันตีตัวเลขนำแน่ครับเพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับท่านผู้ชมครับอ่าสวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ครับพ่อ
เออก็ว่าสิไปเก็บในยางเนี่ย
อ๋อครับครับเอาแล้วคุณแม่เพิ่นไปไสครับพ่อ
แม่ก็ไปเก็บในยางถ่ายอยู่พุ่นน่ะว่ามาเอาน้ำไปกินเริ่มน้ำนะ
อ๋อก็เลยกลับมาพ่อก็เลยกลับมาครับไอ้ในยางนี่บ้านเราเขาขายโลเท่าใดพ่อเดี๋ยวนี้
เลยกลับมา เพิ่นก็ซื้อหกบาท
หกบาท
อ่า
อ้าวคือถูกแท้พ่อ
ก็ถูกที่ละบาทเนาะเพิ่นก็ไปขายทั้งอื่นทั้งไกลเพิ่นได้จักบาทก็บ่ฮู้เพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
เออเขาก็เพิ่นซื้อทำนั้นก็ว่าดีได้หกบาท
อืม ครับ
นะ
แล้วมื้อหนึ่งนี่พ่อเก็บได้หลายบ่ครับ
เออประมาณสามสิบยี่สิบสามสิบกิโลนี่แหละว่ะ
โอ้กว่าสิได้เงินเนาะพ่อเนาะ
โอ้ก็สิได้เงินร้อยสองร้อยให้เจ้าแบบโอ้เก็บดังปวดแอวไปเลย
ครับ
เออเฮ็ดจังได๋บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
ครับถ้าถ้าสามสิบโลนี่สองคนนี่ก็ได้แค่ร้อยแปดสิบบาทเอง
ไอ้ร้อยแปดสิบก็เอาตัวเออเออ
ครับ
พอได้ซื้ออันยังกินน้ำปลาทุรกินเออซื้อกับข้าวกับน้ำกินแน่
กับคงกับข้าวเนาะพ่อเนาะ ครับครับ
เออ
ครับอ่างวดนี้คุณพ่อฝันแล้วบ่ครับ
เออว่าฝันน่ะติ
อ๋อครับอ่าพ่อลองเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าปลิงมากัดว่ะ
ครับ
เอออืม
พ่อพ่อไปหยังครับ
เอาไปงมหอยนั่นติ
ครับ
แล้วเห็นปลิงมาบ่ฮู้แล้วมันเห็นบ่เห็นนั่นน่ะเนี่ยเพิ่นอยู่ในน้ำเนาะ
ครับครับ
เพิ่นอยู่ในน้ำจังเพิ่นมากัดยามไหน
ครับ
เออมานี่เห็นแต่เดียนเดียนอยู่
ครับ
อ่ะผมว่าอีหยังกัดขา
ครับ
เออมาแล้วได้ยกขาเพิ่นเห็นปลิงกันเออนั่นเฮ็ดขาอดปวดทุกวันโอ้มันกิน
มันกินเลือด
เนี่ย กินเนี่ยอิ่มจนมันเต็มท้องมันน่ะตัวนี่ว่าว่า
ครับอืม
นะเฮ้ยมาเอาเอาใหม่มาหมดเยอะๆมองออกอืมมากันเลยเอามือเลยเออจับออกอืม
ครับ
ดึงออกเออโอ้ลองแต่สามแต่ออกแล้วปิงมันบดตัวมันใหญ่เนาะปิงเข้มหน่อยนะ
ครับ ครับ
งานที่จะว่าผมว่าจับออก
อ๋อ มันมันกัดขาข้างซ้ายบ่พ่อ
ข้างซ้าย เออ
อ๋อ
โอ้เห็นเลือดเลือดอยู่ในน้ำอยู่เนาะ มันเป็นหยังวะแม่งแง่งในน้ำมันกูกัดคนอยู่บ่วะ
ครับ
มันปีนโลกขาขึ้นเบิกข้างซ้ายเอ๊ะแดดแปดอยู่หัวปีนตัวนี่วะ
อืม
อืม
เอาแล้วแล้วพ่อ อ่า พ่อฝันส่ำนี้บ่ครับ
เออว่าที่วันจำนี่ที่ว่าเราเรียกว่าปีนกัดขาเนาะ
ครับ
กัดขาก็จับมันออก เออ ผม
แล้วแล้วพ่อตีตัวเลขท่านผู้ชมตัวใดครับถ้าฝันแบบจั่งซี้
อ่ะ อาจารย์ทั้งสี่บอกผมก็ว่า ปีนกันในน้ำโป กัดมันก็กอ ผม ไอ้ยังอ่ะแปดเก้า ก็อะไรเนาะ กัดกับกอเนาะ
ครับ
ก็มือผมว่ามือก็หา
อ๋อแปดเก้าห้า
มือ จังสี่สิจังหวะ เฮ้ยไอ้มือหาแปดเก้าเรื่องสี่ก็ได้
อ๋อ
คือหกสี่หกใจก็ได้ผมก็ โมโหคือกันแล้วผมตีเด็กผมเป็นแต่คือชุดก่อนเลยเนาะ
ครับ
ที่เคยมาเอามันบ่
ครับ
ตัวนั้น โอ้ยว่าเต็มเต็มเลยอันที่ว่าสองเก่าเลยนะ
ครับครับ
โอ้เต็มแห่งเจ้าของผัดไปถือตัวอื่น
ครับ
มันตัวนี้ผัดเจ้าของผัดบ่ถือวันนั้นเจ้าของฝันแต่แต่
ครับ
ว่าอันที่ว่าตอนไอ้ ว่าง่วงพาเกียนไอ้
ความ
ไอ้ป้าใหม่ไอ้
ไม่หัก
ไม่หักไอ้
ตีเลขเก้าสองเนาะที่พ่อตีให้
ที่ เออเก้าสองสองเก้าเลยนะคือใหม่มันตอนเดียวมันบอก
ครับ ครับ
มันมาหักเป็นสองตอนอยู่ตั้งเกียนบาท
แม่นแม่น
เออโอ้ยมันเจ้าของมัน ไปซื้อตัวอื่นบัดตัวนี้มันบ่เอาหวานโอ้ยออกมาเป๊ะเลย
ครับ
โอ้ยจนเครียดจนว่าแล้วผมบ่ได้
เสียดายเนาะพ่อเนาะรอบนั้น
โอ้ที่ได้แน่เจ้าของฝันเลยเจ้าของบ่ถือเอา
และแล้วก็ผมก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปพ่อก็โดนแล้วเนาะ
ก็เลิกกระโดนเนี่ยครับ
ก็เพิ่งมาฝันนี่
เออกำลังพึ่งว่าฝันนี่นี่มันก็ไก่สักทีคือว่ามันไก่สักทีนะแต่ผมฝันมื้อนี้มันก็
อ๋อ
พอดีที่หามือเลขจะออกที
ครับ
ถ้าให้ฝันจ่อบ่ดอกมันต้องให้ฝันโดนๆจัง มันนี่บ่ได้ฝันอีกเรื่องบัด
ครับ
คันเลขว่าออกไก่เลขออก
อืมอันอัน
เออใกล้เลขออกเขาจะสิฝัน
ครับ อันนี้เลขใกล้สิออกแล้วเด้เนาะพ่อสำหรับงวดนี้
เออแม่นแม่น แม่น
ครับ พ่อตีตัวเลขให้ก็ก็คือว่า อ่า อิหยังเกาะ
เออ
อ่า
ห้าบอกเมื่อหาหก
ก็คือ แปดเก้าห้า
อ่า
แม่นบ่พ่อ
เออกะแม่นนะครับแล้วแต่ที่ ไอ้อันนั้น ซ้ำเอาว่ะ
อ๋อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่สับไปเอา
เออซับ เอาแล้ว
เพราะ
แล้วผมก็
ครับ เพราะว่าปิงนี่ก็แปด
เออ
กัดนี่ก็เก้า
เออมือค่ะ
มือก็ห้า
เออ
อ๋อ
มันก็จังซี่จับเอาคือผู้ใดมักตัวใดจับกลางจับหลังจับท้ายก็
ครับครับ
จับตัวเนาะ
ครับ
นำผู้เพิ่นผู้เฮ็ดนะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็บ่ฮู้จับเอาไปธรรมดา
แปด ครับแปดเก้าห้าเนาะ
เออ
พ่อพ่อตีให้ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่สิตีต่างจากคุณพ่อเนาะ
แม่น ครับ เออ
ก็ลองซอยตีนำแหน่ครับ
แม่น
เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะพ่อ
เออ แม่นครับ
ครับอ่าหรืออาจสิตัดเป็น
อ่า
แปดห้าเก้าห้า
เออ
หรือว่าแปดเก้าจั่งซี้เนาะพ่อ
เออแม่นแม่น
ครับ
อืม
อืมก็ลองพิจิ
สองตัวก็ได้แล้วสิจับเอาสามตัวก็ได้จับสองตัวก็ได้
ครับครับ
เออนั่นน่ะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
แม่น
อ่าฝันนี้พ่อฝันมื้อใดครับ
ฝันเมื่อเอ่อคืนวานนี่ครับ
อ๋อเพิ่งฝันตอนนี้ครับ
แม่น
อืมแล้วก็เป็นฝันที่พ่อจำได้แม่นเนาะ
แม่นอยู่
ครับครับ
ยังจำไว้อยู่
ครับแล้วปีนี้พ่ออายุเท่าใดแล้วครับ
อันหกสิบห้าหรือหกสิบหกเนี่ยครับในว่างนี่นะ
อ๋อหกสิบห้าย่างหกสิบหก
อ่า
ครับก็คือยังบ่ทันเต็มหกสิบหกดี
ฮะ
ยังบ่ทันเต็มหกสิบหกดีแม่นบ่ครับ
เออยังยังยัง
ครับอืมหกสิบห้าย่างหกสิบหกอายุของคุณพ่อสำลีเนาะ
ครับ
ครับครับครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับความฝันคุณพ่อก็สั้นๆครับ
เออ
ครับตัวเลขคุณพ่อก็ตีให้แปดเก้าห้าครับอ่าคุณพ่อบอกว่าอย่าลืมตัดนำแน่ครับหรือว่ากลับไปกลับมาครับเพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ครับครับเอาพ่ออวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับ
ครับว่าจังไดเอาให้ท่านผู้ชมก็ให้โชคดีเลี้ยงเอ่อถูกสู่ถูกผู้คนครับ
ครับ
เอ่อผมก็บ่ฮู้สิเว้าดีอันนี้ปานใดเลยครับท่านผู้ชมก็ได้
ครับ
เออเอาก็ค่อยแปลเอาตีเอาแหล้วคันมันแม่นถ้าเขาหลักสูตรของเจ้าของแน่เขาของผู้นั้นผู้นี้แน่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาก็ตีบวกสมกันอันนี้การบรรณามันเอาโศกเข้ามาเนาะ
ครับ
เอาก็หาไปแล้วอันของบ่เห็นองเห็นเรื่องเนาะเออ
ครับครับอันนี้ก็เป็นความฝันเนาะพ่อเนาะ
อืม มาตัวนี้ก็เป็นความฝัน
ก็เว้าตามตามที่เราฝัน
เออเว้าตามความฝัน
ครับครับ
อืมเรื่องอันนังเทื่อมันก็นังเทื่อมันก็คิ้วโกงๆอีหลีเลยนังเทื่อมันก็ออกมาเพี้ยนๆแน่จังซี่นะ
ครับ ครับครับ
เนี่ยที่ว่าแล้วก็ตีอันหมายบ่ออกนังเทื่อมันออกมาโกงคือชุดนั้นเนาะโอ้โกงอีหลีแต่ว่าสองเก้าเก้าสองเนี่ยโกงอีหลีเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับครับโอเคเนาะพ่อก็ส่ำนี้เนาะ
อ่าถ้าทำนี่ตัวผมก็
ครับ ครับครับผมก็ขอบคุณพ่อสำลีหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับมันก็ อ่าครับสวัสดีครับ